ในคลิปนี้เราก็มาอยู่กับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าศึกแห่งสายเลือดนะครับ จากที่ผมได้ลง Titan Speakerman Titan Cameraman ไป และอีกหนึ่งไททันที่คนดูขอมาเยอะมากนั่นก็คือ titan TV man นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนไปดีมันเยอะมากนะครับ ผมเลยได้ตัดสินใจเลือกมา 4 ตัวนี้นะครับ titan TV man Titan CINEMAMAN นะครับ SINISTER titan TV man ตัวสุดท้ายอัปเกรด Titan CINEMAMAN นะครับ ในรอบของ titan TV man นี้ผมจะวางคิวบิดให้ทั้งหมด 6 ตัวเลยนะครับ ของ Titan Speakerman ผมวางให้แค่ 2 ตัวนะครับ Titan Cameraman ผมวางให้ 4 ตัว รอบนี้ของ TV Man จัดให้ 6 ตัวเลยครับ หลังจากที่ผมวางคิวบิดครบ 6 ตัวแล้ว ผมจะปล่อยให้เหล่า Titan TV Man ช่วยเหลือตัวเองนะครับ เราจะทำตามคอนเทนต์ของเรานะ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go ครับผม มาศึกแห่งสายเลือดของ Titan TV Man บทสรุปแล้วตัวไหนจะตึงตัวไหนจะ god มาลุ้นกันครับ จัดให้เลยรอบนี้ 6 ตัวตึงๆ ต่อไปผมจะเริ่มวาง Titan TV Man เลยแล้วกันนะครับ โอ้โห ระยะ เจริญพร up 1,500 1,500 1,500 โอ้โห <laughs> มึงทำมาทำไมนี่แอดมินฮัลโหล เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแอดมิน ผมว่าไม่ใช่แล้ว โอ้โห อย่าหาทำนะครับ titan TV man เล่นไม่ได้เลยครับคนดู เจ้าตัว Titan TV Man บอกเลยว่ายอมแพ้ครับ คนดูดูระยะครับ มันจะสู้ใครได้เนี่ย เดี๋ยวนะ 1,500 ระยะแค่เนี้ย 2,000 ดูครับ โอ้โห น่าสงสารมากครับคนดู นี่มันระดับพี่ใหญ่ Titan TV Man เลยนะ แต่ว่าแอดมินปรับมาได้กระหลงกงมาก buff มันหน่อยเฮ้อะสงสารมัน โอ้โห เสียชื่อเสียง Titan TV Man หมดนะ โอ้โห จะสู้ยังไงล่ะพี่เอ้ย ยอมแพ้เลยครับ ระยะเริ่มต้นแค่10นะครับ สูงสุด30โอ้โห กูจะรั่ว สู้ไงให้ไหวก่อน 4,000 ครับ โอ้โห damage แค่800 เดี๋ยวดู damage คิวบิดผมนะเลเวล2นะครับ 1,200 <laughs> คนละเรื่องเลย โอ้โห เจริญ เจริญเจริญนะ น่าสงสารมากคนดู Titan TV Man ผมอยากจะร้องไห้ Titan CINEMAMAN ระดับ mythic นะครับ โจมตีเป็น AOE damage 2,000 ถึง 3,000 cooldown นานยังต้นเกม 2 วิเลยเหรอลูกพี่ DPS สูงสุดแค่ 15,000 นะครับ ระยะสูงสุด 40 ถ้าวาง 2,000 wave 11 น่าจะวางได้ รอ wave 11 ครับ CINEMAMAN เข้าสู่สนามรบ โอ้โหตี2วิ เหลือจะเชื่อ โอ้โห ตีไม่ทันเอาสงสารใส่คิวบิดให้เอาขึ้นไป1ขั้นครับ เหลือ1วิแล้วสวย ตีตี <laughs> โอ้กูจะรั่ว ตีอย่างช้าตอนนี้อยู่ที่เลเวล2นะครับ damage 3,000นะควรในการโจมตี1วิแอดมินทำ stat อะไรมาอย่างนี้เนี่ย อัพขั้นต่อไปไม่เพิ่มอะไรเลยลด damage เพื่อ ทำมาเพื่ออะไรเนี่ย เอาไหนลองอัพดูดิ เพื่อ โอ้ ไม่ไหวนะครับ ไททันซีนีมาแมนเรา ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งคนดู แอดมินทำเพื่ออะไรเนี่ย ไม่น่าจะไหวหรอกซีนีมาแมนเดี๋ยวปล่อยแพ้ไปเลย นี่ครับอัพขั้นต่อไปใช้ตัง 4,000 damage ลบลงไป 1,000 ระยะไม่บวกลด cooldown ไม่บวกเพื่ออะไรที่สำคัญนะครับ damage สูงสุดของไอตัว mythic ตัวเนี้ยอยู่แค่ 3,000 ครับ ผมบอกเข้าใจแอดมินเลย โอ้โห ไททันซีนีมาแมนของเราไม่รอดนะครับ รอบนี้เป็นคิวของ Sinister Titan TV Man ระดับ mythic โจมตีเป็น AOE นะครับ เฮ้ย มีการโจมตีแบบ splash ด้วย ส่วนมากคนดูจะเรียกว่าไททันทีวีหิมะนะครับ ชื่อที่เรียกกันติดปาก คิวบิดเลเวล2ครบทุกตัวแล้วครับ ระยะ 20 wave 10 น่าจะวางได้ครับ วางไปเลยครับ เลเวล2ใช้ตัง 2,500 นะครับ อีก200เอา200 2,500 up ไปครับ ขั้นต่อไปใช้ 4,000 4,000 ครับ เลเวล3ตอนนี้ damage อยู่ที่ 2,600 นะครับ ไหวไหมทีวีหิมะเรา หยุดไอแดงอยู่ปะเนี่ย อัพช่วยดิ 2,000 น่าจะหลุดนะครับอย่างเงี้ย เลือดเหลือเป็นหมื่นเลย น่าจะได้ปล่อยหลุดไปครับตัวนั้นอ่ะ โอเคช่วยแล้วกันสงสารนะ อัพขั้นต่อไป 8,000 ครับ นี่ มา damage 4,700 นะครับความเร็วในการโจมตี 0.4 วิ แต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอที่จะหยุดไอ้แดง ใช่ไหม damage ยังไม่เพียงพอนะครับ อัพ 4,000 ได้ไหมครับ พอไหม ระยะไม่ถึงนะครับ จะหลุดมาแล้ว ต้องวางรับแล้วล่ะ ต้องรับครับต้องรับปล่อยหลุดไม่ได้ โอ้โดนหลับ damage หายครับ อัพขั้นต่อไปใช้ 12,000 เลยนะ อัพตัวนี้ขึ้นช่วยครับ 8,000 ครับ ช่วยกัน wave 23ยังไหวครับยังไหว ไอ้พวกตัวแดงๆนี่เลือดเยอะมากเลยนะ เนี่ย ต้องได้วางเพิ่มใช่ไหมเนี่ย ไม่น่า wave 26น่าจะได้อัพครับ ครึ่งทางแล้วพ่อหนุ่มโอเคอัพครับ 12,000อ้าวโดนหลับซะงั้น UFO อย่าเพิ่งไป รอก่อน ต้องการ 14,000 ครับขั้นต่อไป 8,000 ขออัพซานต้าแล้วกัน1ขั้นเดินทางมาถึง wave 28 แล้วครับ ตึงมืออยู่นะ ไม่ชิวนะครับ wave ต่อไปน่าจะได้อัพครับ 14,000 แต่ว่าตอนนี้ damage จะพอเคลียร์มอนหรือเปล่า ขาดอีก 2,000 ครับจะได้อัพ 14,000 แล้วอีกแค่1,000 เดียว ขออีก 1,000 ครับ อีก600นิดเดียว จะมาแล้ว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 โอเคครับอัพไปครับ ไปไหม31 max ซานต้าทั้งหมดเลยแล้วกัน โอ้ไอแม่เหล็กมาอีกแล้ว ไอ้กิดไปแล้ว โอ้โดนไอ้กิดทะลุไปแล้วครับ ไอ้กิดมันลอดช่องครับผม โอ้โห ไม่ใช่สิงคโปร์ก็ลอดช่องได้นะ ไปแล้วไอ้กิดเล่นแล้วปักเรียบร้อยฮะ <laughs> โดนไอ้กิดครับ ถึงตาพี่ใหญ่ออกโรงอัปเกรดไททัน CINEMAMAN ระดับ godly นะครับ มี stun ด้วยนะ 3-5 วิทาบตันนะครับ damage 2,000 เริ่มต้น ระยะ 20-65 นะครับ cooldown 1-0.2 วิ DPS 2,000 ถึง 71,000 พี่ใหญ่นี่น่าจะต้องได้รับสิทธิพิเศษนิดนึงนะ เดี๋ยวจัดคิวบิดให้เลย 8 ตัว ไอ้3ตัวที่แล้วได้ไป 6 ตัวยังไม่ผ่านนะครับ พี่ใหญ่มันตัว late game นะ เดี๋ยวจัดให้พิเศษหน่อยแล้วกันเฮ้ยแต่ว่ามันจะเอาเปรียบหรือเปล่าวะพี่ใหญ่ค่าวางแพงกว่าเพื่อนเลยนะ ไม่มีสิทธิพิเศษใดๆนะครับ 6 ตัวเท่ากันเลเวล 2 เท่ากันทุกอย่าง challenge คือ challenge ครับ เราจะไม่ให้สิทธิพิเศษกับใครทั้งสิ้น อ่อนแอก็แพ้ไปครับ อ่อนไหวก็ขึ้นเตียงนะจ๊ะนะจ๊ะ ตอนนี้คิวบิดผมเลเวล 2 ทั้ง 6 ตัวแล้วนะครับ 3,000 ลุยครับ พี่ใหญ่ลงสู่สนามรบ
Wow.
ไหวไม่ไหวก็ต้องช่วยตัวเองครับ ขั้นต่อไปใช้ 3,000 ครับ wave 13 น่าจะอัพเลเวล2ได้ เลเวล2แล้วมีมีดออกมากระซวกไส้1ที สงสารพี่ใหญ่อะ เดี๋ยวไม่ใช่ละ500นิดเดียวโอเคอัพครับ ไหวไหม พี่ใหญ่ไหวไหม นี่ช่วยเต็มที่แล้วนะ เอาวางเพิ่มอีกสักตัว โอ้พี่ใหญ่ไม่ไหวแน่เลยครับคนดูพี่ใหญ่มันตัว late game นะครับสู้ต้นเกมนี่คือลำบากมาก ทุลักทุเล gaming เลยแหละผมสงสารว่ะ เอ้าสงสารพี่ใหญ่เว้ย <laughs> กูว่าจะไม่ช่วยแล้ว เอาขั้นต่อไป 6,000 ครับไป นี่ถือว่าช่วยเต็มที่แล้วนะ ช่วยสุดฤทธิ์แหละ โอ้โคตรสงสารพี่ใหญ่เลยคนดู ไม่ใช่ตัวต้นเกมครับเป็นตัว late game นะ ทำใจเลยพี่ใหญ่เอ้ย challenge คือ challenge นะครับ เราจะไม่เอาเปรียบพวกน้องๆเด็ดขาดไป เรียบร้อยฮะอย่าดราม่านะครับ challenge คือ challenge พี่ใหญ่มาได้แค่นี้จริงๆมันไม่ใช่ตัวต้นเกมครับเป็นตัว late game เอาไว้แก้มือกัน EP ที่2แล้วกัน